ปี12ไมล์แท้ 130,000 โลดูดีดูดีกว่าทุกคันที่ซื้อมาเลย5 pin เหมือนกันนะป่ะ5 pin 2,700 ซีซีเนาะ LPG ไม่เคยติด รถเดิม ดูดีมากเลยอะแทบจะไม่กล้าเดินขึ้นไปเลยไม่มีฉีกไม่มีขาดรถใช้ในบ้านเลยเขาบอกจอดในที่ร่มตลอดเลยในหน้าไปดูมาให้นะติดอันดับให้เรียบร้อยนะครับผมข้างหลังมีให้ครบนะครับผม กล้องหน้าก็มีนะนี่กล้องหน้าเขามีให้พร้อมแล้วเขาก็ซิงก์กับทีวีจอกลางมาแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหถ้าภาษา พ่อค้ารถมือสองเขาเรียกว่าล้างตั้งไม่ล้างตั้งเลยจริงๆอะล้างตั้งเลยอะโคตรคุ้มในราคา 479,000 บาทได้ทุกอย่างพร้อมนะครับรถไม่เคยติดแก๊สไม่ช้ำแน่นอน นี่ไง มัน5 พิน เห็นปะ ถ้ามัน5 พินแบบนี้มันต้องเป็นประตูดูดอยู่แล้วแต่ว่า มันเสียเดี๋ยวไปดูให้ไม่เป็นไร เพราะว่าข้างซ้ายข้างที่ติดกับถนนนะมันดูดอยู่ เนี่ย5 พินเหมือนกันเห็นปะ5 พิน ดูแลรถดีมากเลยเนาะ ปี12ไมล์แท้ 130,000 โลดูดีดูดีกว่าทุกคันที่ซื้อมาเลยดูดีสุดๆปี12 2,700 ซีซีเนาะ LPG ไม่เคยติด รถเดิมๆเลย เดิมเป๊ะๆตาโตโยต้าคมๆเลยนะครับผมรถไม่มีการชนอะไรเกิดขึ้น เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยดูใสๆ บ่าไม่เคยแกะนะครับหัวน็อตเป๊ะๆนะครับ คานเดิมๆจากโรงงาน ดูดีเลยนะครับผมรถป้ายกทม นะครับผมซื้อมาเรียบร้อยนะครับผมขนส่งถึงมือเรารถไม่ใช่รถประมูลนะซื้อสดซื้อสดได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องประมูลนะครับยางด้อย นะแต่ตอนนี้ขอขาย2ราคาแล้วกันเนาะขายก่อนเก็บงานก่อนเก็บงานคืออะไรก่อนเก็บงานคือขายเบาะขายสภาพนี้เลยนะครับผมยังไม่เปลี่ยนให้นะรวมถึงไม่ได้ตีตู้คอนโซลตรงนี้ให้นี่คันที่เราจำได้ใช่ไหมที่มีตู้คอนโซลให้ใช่ป่ะ แล้วก็มีตู้บนให้แต่นี้มีทีวีให้แล้วนะก็แล้วแต่ถ้าชอบแบบนี้ก็จัดการแบบนี้ได้เลยนะครับผม479ไม่ได้เปลี่ยนยางให้โอนให้ฟรีของเหลวจัดการให้นะดีไหม แต่ประตูไฟฟ้าต้องดูให้เขานะเรื่องปกติเนาะเดี๋ยวดูแลให้ไม่เป็นไรนะครับผมของที่ใช้ไม่ได้ต้องใช้ได้นะครับภายในดำแล้วเรียบร้อยรถดูดีมากเลยนะ ดูดีมากเลยอะแทบจะไม่กล้าเดินขึ้นไปเลยไม่มีฉีกไม่มีขาดรถใช้ในบ้านเลยเขาบอกจอดในที่ร่มตลอดเลยในหน้าไปดูมาให้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันเนาะกับปี 2012 รถที่ไม่เคยติดแก๊สไมล์แท้แค่ 130,000 กิโลเมตรเราไปดูกันเลยดีกว่า กิ๊บๆเลย นี่ดูหัวเกียร์ดูดิ เนียนจริงให้อย่างนี้เนียนจริงใสๆจิ๊บๆแล้วก็เป็นตัว change แล้วนี่ถ้าตัว change หน้าปัดจะเป็นแบบนี้ ไม่งั้นมันมาปัดดำๆธรรมดา มันคือ change แล้วเรียบร้อยนะครับผมแต่ไม่กันดั้มกันดั้มมัน14นะ วิทยุติดอันดับให้เรียบร้อยนะครับผมข้างหลังมีให้ครบนะครับผม กล้องหน้าก็มีนะนี่กล้องหน้าเขามีให้พร้อมแล้วเขาก็ sync กับทีวีจอกลางไปแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหโคตรคุ้มในราคา 479,000 บาทได้ทุกอย่างพร้อมนะครับรถไม่เคยติดแก๊สไม่ช้ำแน่นอน โอเคเลยทุกอย่าง ใช้งานได้ครบหมดโอเค แจ่มแจ่ม เด็ดเคเค ได้เลยช่วงหลังก็ดี
หรอ
อ๋อไม่มีดังกึกๆเลย โอ้ย ไม่เคยซื้อภาพนี้มานานแล้วว่ามิน่าเขาในหน้าบี้ให้เราซื้อมากเลยอะแล้วแบบว่าโคตรแพงเลยนะเว้ยแพงสัสๆคือที่พูดตรงคันนี้กำไรไม่ถึง 10% อะ
อืม
เอางี้ดีกว่าไม่แพงจริงแต่ว่าแม่งมันสวยจริงว่ะถ้าภาษา พ่อค้ารถมือสองเขาเรียกว่าล้างตั้งแม่งล้างตั้งเลยจริงๆอะล้างตั้งเลยอะนะ
ไม่ต้องทำเลย
ไม่ต้องเลยก็คือเปลี่ยนยางอย่างเดียวอะแต่อย่างที่บอกเนาะ479นะครับผมเราไม่ได้เปลี่ยนยางให้นะครับแต่ของเหลวเป็นระบบพร้อมโอนฟรีนะครับใครอยากให้เปลี่ยนยางให้รวมถึงตีคอนโซลให้ก็บวกไป 20,000 จบเลยนะครับซื้อสดไม่มีการบวกแวตโอเคว่ะ ดีเลยแหละ ดีดีเลย ภายในก็ดี ต้องขอใช้คำเดิมเนาะว่า เป็นรถที่สตาร์ทแล้วเอาไปเที่ยวได้เลย
ใช่
คือมั่นใจเลยสตาร์ทปุ๊บขับออกไปเที่ยวได้เลย นี่เขาก็ส่งขับมาส่งจากลพบุรีนะ
หรอ
ใช่ขับจากลพบุรีมาส่งเรา ฟิล์มเฟิร์มก็ยังดูดีนะครับผมตลอดที่รถตลอดก็จริงอ่ะคือสีมันไม่เพี้ยนเลยอ่ะแต่ก็เหมือนเดิมนะถ้าพูดไม่เคยทำสีเลยก็ไม่เชื่อหรอกแต่เหมือนว่าสีมันไม่เพี้ยนอ่ะคือทำมานานแล้วแล้วก็ไม่เพี้ยนไม่ต้องแบบว่า เดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวขาวเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวขาวใช่ป่ะถ้ารถมันโดนแดดเลียนี่มันแบบว่า
อืม
เสมอเสมอกันทั้งคัน ถูกใจว่ะเฮ้ย ปี12ได้สภาพแบบนี้ ได้รถไม่เคยติดแก๊สได้ไมล์แท้ 130,000 กิโลเข้าสู่ตลอดทุกระยะ ผมว่าน่าดู น่าดูนะครับใครหาไว้ใช้ในบ้านอยู่สักคันนึงเนี่ย น่าดูน่าโดนเลยผมเคยขายอยู่ก็ต้องมี 500,000 กว่านะตอนนี้รถตู้ก็แต่รถตู้มันตกยากอยู่แล้วอะ รถตู้มันตกยากถ้าเทียบกับรถ segment อื่นนะเนาะรถตู้มันจะตกยากกับเพื่อนอยู่แล้ว เดี๋ยวไปลองอีกโค้งหนึ่งนะก็เดี๋ยวให้น้องแมวถ่ายให้รอบคันเลยไปลองโค้งเดิมกันนะครับ
ต้องเลือกคันหนึ่งระหว่าง Commuter กับ Ventury อันไหนจะใช้ได้แบบหลากหลายกว่า
หลากหลาย
หลากหลาย
แต่หลากก็ต้อง Commuter ดิ
Commuter ใช่ไหม
หลากหลายอะถ้าคำว่าหลากหลายขึ้นมา อ่ะขึ้นมาถ้าใช้แค่ครอบครัวพี่อย่างเงี้ย เป็นพี่พี่จะขึ้นไปนั่งคันไหนหรือขึ้นจะขับคันไหนพี่ก็เลือกขับ
อืม
Ventury เพราะมันขับสบายกว่าหลังคาเตี้ยเข้าห้างเข้าได้เลย
อ๋อเออว่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันต้องหาแบบนี้ใช่ถ้ามึงถามคำถามว่าหลากหลายก็ต้องแพ้ Commuter แน่นอนอยู่แล้วแล้วถามว่า อยู่ๆถ้าแบบครอบครัว18คน10คนอย่างเงี้ย ขับ Ventury ดีกว่า ขับง่าย แล้วก็หาที่จอดง่ายกว่าเตี้ยกว่า
เออใช่เพราะว่า
นุ่มนวลกว่า
Commuter มันสูงกว่า
ใช่
เข้าห้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ถ้าเคยที่แบบเคยไปเที่ยวกับแก๊งพวกเพื่อนพี่จ๋าอย่างเงี้ยมันแบบ15 up อย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่อายุนะจำนวนคนน่ะ ไอ้เหี้ยมันก็ต้อง Commuter ใช่ไฟบังคับเหนื่อยกว่าอยู่แล้วเหนื่อยกว่าแน่นอนเลยขับ Commuter เหนื่อยกว่าเยอะเลยต้านลม
หรอ
<laughs> ยิ่งสูงอะยิ่งต้าน
อ๋อเออว่ะมันต้านลมนี่ว่ะ
ใช่แต่ก็มันก็ทีเดียวอะใช่ป่ะ
เออ
มันก็ทีเดียวเลยอะไรเงี้ยก็ต้องยอมแลกกันไป
อยู่ที่การใช้งานมากกว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วเป็นครอบครัวไงก็ต้องเชียร์ Ventury แต่บางครอบครัวเขาบอกว่าพอดีผม มีรับ ทำงานด้วยอะไรค่ะอ่ะก็ต้องเป็น Commuter ครับอะไรเงี้ยหรือบางที บ้านผมสามครอบครัวอย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องแล้วแต่พี่ใช่ป่ะมันคนละแบบแต่ถ้าเป็นในครอบครัวแบบสองครอบครัวอย่างเงี้ยสบายๆเลย
โอ้ไปทำต่อสบายเนี่ย
ก็ทำไปแล้ว ก็ถามพี่แล้วเปลี่ยนยางขับได้เลย
หมายถึงว่าถ้าทำต่อแบบ VIP อะไรเงี้ย
เออก็ได้ แต่เราจะชอบนะเพราะว่าอย่าลืมว่า Ventury เนี่ยหลังคามันเตี้ย พอไปต่อไปหลังคา VP มันก็จะแบบว่า
อ๋อมันก็จะดื้อๆ
เตี้ยลงมาอีกใช่ใช่ใช่แต่ก็สวยอ่ะ
แต่ Ventury ราคาพอๆกับ Commuter ไหมหรือว่าถูกกว่า
ถูกกว่าครับอ๋อไม่สิ ถ้าปีชนปีแพงกว่าเด
ปีชนปีแพงกว่า
ใช่ถ้าปีชนปีแพงกว่าถ้าปีชนปีเลยแพงกว่ากันต้องมีประมาณ70,000
โอ้
ปีชนปีเลยนะ
เออ
ปีชนปีเลยนะเออเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นประตูสไลด์สองข้าง
เออ
คอมพิวเตอร์สไลด์ข้างเดียว
เออ
อ่า
แต่ Commuter จะได้โป่งกว่า
ใช่ ไปในเชิงพาณิชย์ใช้งานได้คนละแบบอันนี้ก็ใช้ในครอบครัวซะมากกว่า
ราคา
เพราะอย่าลืมว่าลูกเล่นมันปรับเบาะหันหลังเข้าหากันได้ รวมถึงช่วงล่างด้วยใช่มันไม่ใช่ช่วงล่างเชิงพาณิชย์ขนาดนั้นด้วยเพราะพวกนั้นมันเป็นแหนบด้านหลังใช่ไหม
อืม
อันนี้มันยังเป็นแบบว่าความนิ่มนวลอะไรมันยังเยอะกว่าเยอะ
โอ้
เออขับดีจริงว่ะเฮ้ย แจ๋วเลย
แจ๋วเลย
สุดๆไปเลย12 Ventury 2.7 ไมล์130,000ไม่ติดแก๊ส479พอนะผมอยากให้เปลี่ยนยางเพิ่มให้อยากให้ตีตู้ VIP ให้บวกมา 20,000 นะครับผม 0816196377 ปอมซูพีเองรับสายทุกข้อความนะครับกับทุกช่องทางซูพีรถมือสองเข้าไปแล้วก็จัดการทุกมุมเลยนะครับผมให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวแมวพาเขาถ่ายให้นะรอบๆคันเอาแบบงามๆกันไปเลย